วันที่ 16 ธันวาคม 2566 ขอนำส่งการแบ่งปันเกี่ยวกับคัมภีร์เต้าเต๋อจิงบทที่ 71 และคำอำนวยพรในเดือนแห่งความสงบสุข ในหัวข้อ อริยบุคคลสามารถวินิจฉัยจิตสำนึกของตน พร้อมทั้งแก้ไขให้ถูกต้อง ประโยคที่ว่าอริยบุคคลไร้ข้อบกพร่อง เพราะท่านแก้ไขข้อบกพร่อง ประโยคนี้หมายความว่า อริยบุคคลคือผู้ที่สามารถวินิจฉัยจิตสำนึกของตนได้ เขามองเห็นปัญหาของผู้คน นอกจากนั้นยังถือสิ่งนี้เป็นข้อห้าม รู้จักป้องกันและแก้ไข ด้วยเหตุนี้จึงไม่มีข้อบกพร่องในทำนองเดียวกัน นี่คืออริยบุคคลไร้ข้อบกพร่อง เพราะท่านแก้ไขข้อบกพร่อง การที่อริยบุคคลเป็นอริยบุคคล เมื่อมองจากภายนอกเขาไม่ได้แตกต่างจากคนทั่วไปเลย แต่อริยบุคคลคือผู้ที่เข้าใจได้ลึกซึ้ง การเข้าใจได้ลึกซึ้งที่ว่านี้ มีสัญลักษณ์ที่สำคัญ คือสามารถสำรวจภายในได้ เขาจะถือเอาทุกสิ่งทุกอย่างรอบตัวเป็นกระจกเงามาวินิจฉัยจิตของตน ไม่ว่าประสบสิ่งใด อริยบุคคลจะมองความคิดของตนออกเป็นอันดับแรก โดยสำรวจว่าเป็นความคิดอะไรที่เป็นเหตุให้ตนเกิดความรู้สึกเช่นนี้ ทั้งยังเป็นเหตุให้รอบข้างตนปรากฏเหตุการณ์นี้ขึ้น หลังจากนั้นจะไม่จมอยู่กับความคิดนี้อีก ปล่อยให้ความคิดนี้มาและไปตามธรรมชาติ เช่นนั้น ความรู้สึกที่มาพร้อมกับความคิดจึงสลายตามไปด้วย ภาพปรากฏภายนอกจึงสงบลง การวินิจฉัยจิตสำนึก ทำหนึ่งครั้งนั้นไม่ยาก ยากอยู่ที่ทำอย่างต่อเนื่อง คนธรรมดาจะมองจิตภายในออกบ้างเป็นครั้งคราวเท่านั้น แต่ก็มักถูกรบกวนอย่างรวดเร็ว แนวความคิดจึงวิ่งตามอารมณ์ไป แต่แนวความคิดเปรียบเสมือนไฟ อารมณ์เปรียบเสมือนฟืน เมื่อคนเราวิ่งตามอารมณ์ เปรียบเสมือนการเติมเชื้อไฟ ความคิดจะนับวันยิ่งมากขึ้น และนับวันจะยิ่งควบคุมอารมณ์ไม่ได้ หากเป็นเช่นนี้ต่อไป เมื่อจิตขาดความสมดุล ร่างกายก็ขาดดุลยภาพ ความสัมพันธ์ไม่ปรองดอง ชีวิตจึงขาดการควบคุมเช่นเดียวกัน อันที่จริง อริยบุคคลก็เป็นคนธรรมดาที่มีทั้งอารมณ์ อุปนิสัยและจุดอ่อนเช่นเดียวกับมนุษย์ แต่เขาแตกต่างจากคนธรรมดาตรงที่จิตของเขาสงบนิ่งและว่างเปล่าตลอดเวลา เปรียบเสมือนหุบเขาที่ว่างเปล่าและกว้างใหญ่ แม้จะมีคนมาตะโกนใส่สักคำสองคำ หุบเขาก็จะสะท้อนกลับด้วยเสียงเดียวกันนั้น เมื่อเสียงตะโกนหยุดลง หุบเขาก็จะหวนสู่ความสงบนิ่งทันที ในสภาวะเช่นนี้ อริยบุคคลจะมองเห็นวิวัฒนาการทางด้านกฎแห่งกรรมของสรรพสิ่งได้อย่างชัดเจน เขาจะไม่ทำผิดซ้ำแบบเดียวกัน แต่จะอาศัยข้อบกพร่องของชาวโลก เป็นครูคอยวินิจฉัยจิตสำนึกและพัฒนาตนให้สมบูรณ์อย่างต่อเนื่อง เมื่อเขาสงบนิ่งแล้ว คนรอบข้างจึงปรองดอง ดังนั้นจึงกล่าวว่า อริยบุคคลก็เป็นคนธรรมดา เพียงแต่เขาสามารถวินิจฉัยจิตสำนึกของตนได้ หากสามารถทำได้เช่นนี้ เราก็สามารถเป็นอริยบุคคลได้เช่นกัน จากอาจารย์เจ้าเมี่ยวก่อ วันที่ 16 ธันวาคม 2566 เผยแพร่วันที่ 2141